ส่งผลให้หน่อยครับ ครับ
อ๋อค่ะ
พี่แต่งตัวสวยจังเลย
แน่นอน เนื้อนายอร่อยไหม
ผลอะไรนะครับ
ผลแอปเปิ้ล
ผมกลัว ขอผลหน่อยพี่
ผลลายหรอ
ผลแสงครับ ผลแสงเหรอ
เอาไปเด
ไม่งั้นก็ผลไฟ เฮ้ย เรื่องมากละ
อ๋อ
ผมเป็นผู้เล่นใหม่
ผมเป็นกวางยืนสองขา
ทำไมผมไม่ได้
อ๋อหยิบไปเลย
พี่สุ่มให้ได้ไหม
สุ่มก็ไม่ได้ผลไฟกับผลแสงสิ
ผมอยากดูดวงพี่ ผลอะไรก็ได้ ตอนนี้ผลอะไรก็ได้แล้วเหรอ
เอาไงถ้าสุ่มได้ไฟกับแสงจะให้ ถ้าผลอื่นนายอด ตกลงเปล่า
หาพนม ตกลง
เคตามมา
นั่งเรือสิ ว่ายนำไปเลย มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ผลไฟหรือผลแสงหรือไม่
เป็นกวางยืนสองขาเราจะได้ผลเท
ฮึบ ผลที่ไม่ใช่แสงกับไฟอะนะ
จบเลย นายอด
ขอ
อ้าวตกลงกันว่าไง
เจ้าพวกมนุษย์
รักษาสัญญาสิ
หายตัว
<laughs> ไปเลย